น้ำมะนาวเนาะทุกคน คุณแม่จะดื่มน้ำมะนาวใส่น้ำผึ้งแล้วก็ใส่เกลือเนาะเพื่อเป็นการแบบว่า เคลียร์แบบ เขาเรียกไงเหมือนเสลดในลำคอจริงๆมันไม่ได้มีมากละค่ะแต่ว่า เหมือนกับว่าเป็นการช่วยเนาะช่วยให้แบบว่า คืออะไรที่เราสามารถที่จะทำได้อะเราก็อยากจะทำอะค่ะทุกคนเผื่อมันจะทำให้แบบว่าอีไซนัสเนี่ยมันมันมันดีขึ้นเนาะ ค่ะ แม่บีบมะนาวหนึ่งลูกเนาะ แล้วก็ใส่ น้ำผึ้งเนาะหนึ่งช้อนชา ใส่เกลือลงไปนิดนึง ใส่เกลือนิดนึง โอเค แล้วก็ ใส่น้ำร้อนนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงใส่น้ำผึ้งประมาณหนึ่งช้อนชา มะนาวหนึ่งลูกนะคะกับน้ำร้อนเนาะประมาณ เศษหนึ่งส่วนสามของแก้วเนี่ยค่ะคุณแม่ก็จะดื่มทั้งหมดเลยเนาะทุกคน คือคุณแม่จะทำเหมือนวิธีการแบบเวลา เหมือนเรามีไข้หรือเราเป็นหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะคะเหมือนเวลาเรามีเสลดเนี่ยคุณแม่ก็จะทำแบบนี้ดื่มนะคะจริงๆเนี่ยคุณแม่ไม่ได้คิดเลยว่าอยากจะทำแบบนี้เพราะว่าเราไม่ได้มีเสลดมากเนาะแต่เวลาที่เขาเรียกไง คุณแม่เล่าให้เพื่อนที่ทำงานฟังเนาะเขาก็บอกว่าเออให้ให้ทำแบบนี้สิแต่เขาไม่ได้บอกให้ใส่เกลือเนาะจริงๆก็คือเหมือนจริงๆเราก็รู้อยู่แล้วล่ะค่ะว่าเออถ้าถ้าอย่างถ้าเรามีเสลดหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะดื่มน้ำผึ้งมะนาวเนาะใส่น้ำร้อนนิดนึงแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออไม่ต้องใส่เกลือก็ได้นะถ้าเธอเธอมีปัญหาไซนัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคุณแม่ก็บอกว่าคุณแม่มีปัญหาไซนัสแล้วเหมือนมันไซนัสอักเสบอะค่ะคือมันเป็นอย่างเงี้ยมาประมาณ เนี่ยมันวันที่สองธันวาเนาะมันจะเข้าเข้าเดือนที่สามแล้วค่ะทุกคนจริงๆเราไม่ใช่ว่าเราปล่อยปละละเลยเนาะก็คือตั้งแต่พอเริ่มเป็นได้ประมาณวีคหนึ่งเนี่ยคุณแม่ก็เริ่มหาหมอเลยเนาะก็ได้ยามาเหมือนมา มาสเปรย์อะค่ะที่จมูกเนาะแต่มันก็ไม่หายอะค่ะคือเหมือนเหมือนจะดีขึ้นเนาะใช้ประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะเจ็ดวัน มันเหมือนจะดีขึ้นแต่มันก็กลับมาเป็นอีกนะคะ เอ่อทีนี้ก็เลยไปหาหมออีกรอบหนึ่งเนาะแล้วก็เลยไปหาหมอทีนี้หมอก็เลยให้เป็นแบบยา เขาเรียกว่ายังไง เหมือนเป็นยาเป็นครีมอะค่ะทุกคน ทาเข้าไปเนาะ ก็ใช้ประมาณเข้าวันที่แปดที่เก้านะทุกคน ก็มันก็ไม่ดีขึ้นอีกอะค่ะ คือมันก็ไม่ดีขึ้นอีก ในขณะเดียวกันเราก็พยายามแบบ research หาข้อมูลเนาะ แล้วก็จริงๆคุณแม่จะบอกว่าครั้งเนี้ยเป็นคือครั้งแรกเลยนะ คุณแม่ไม่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับไซนัสมาก่อนเลย คือเคยได้ยินแต่คนอื่นเขาพูดเนาะว่าเอ้ยไซนัสอักเสบหรือว่า อืมอ่าเป็นไซนัสอะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็ไม่รู้ว่าเออมันเป็นยังไงนะไอไซนัสอักเสบเนี่ยค่ะ พอมาเป็นเองเนี่ยคือทุกคนมันทำให้เรามันไม่มีความมีแบบ confidence นะทุกคน เวลาเราจะไปดินเนอร์หรือไปกินข้าวหรือคุยกับแฟนหรือสามีอยากจะจุ๊บกับสามีหรืออะไรเงี้ย เวลาที่มัน มันมีของเหลวอะค่ะ ออกมาที่จากคุณแม่คิดว่ามันน่าจะที่จมูกเนาะอุดตันที่จมูกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แล้วมันก็แบบไหลลงมา มันก็แบบเหมือนหูคอจมูกอะไรเงี้ยมันก็ connect กันใช่ไหมคะทุกคน มันก็ไหลไปที่ลำคอเรา แล้วมันทำให้เรารู้สึก แล้วก็กลิ่นเนี่ยมันก็มีกลิ่นที่แบบคุณแม่ขออนุญาตเล่านะทุกคน เพราะว่าอยากแชร์ประสบการณ์จริงๆเนาะ มันเหม็นมากๆเหมือนแก๊สมีเทนนะคะทุกคน มันเหม็นมากๆ แล้วก็มันออกมาจากลมหายใจของเรา มันไม่ใช่ว่าเหม็นเหมือนคนแปรงฟันไม่สะอาดหรือคนมีกลิ่นปากหรืออะไรเงี้ย มันคนละแบบกันนะทุกคน หรือคนที่แบบมีกลิ่นมาจาก มันเหมือนมันมาจากลมหายใจอะทุกคน แล้วมันเหม็นมากๆแบบแก๊สมีเทนแบบไข่เน่าอะทุกคนนะคะ แล้วก็มันก็จะมีมีมีกลิ่นแล้วก็มีรสชาติที่แบบมันมัน มันน่าขยะแขยงเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะจริงๆ อันนี้ต้องขออภัยเนาะถ้าเกิดว่าใครที่กำลังทานข้าวอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเปิดมาเจอคลิปคุณแม่นะแต่คุณแม่อยากจะเล่าจริงๆ เพื่อเป็นประสบการณ์เนาะ คนอาจจะคิดว่า เอ้ยทำไมปวดตาอยู่ไม่สบายอยู่ทำไมยังมาทำคลิปหรืออะไรเงี้ยจริงๆเนี่ย คืออยากเล่าเป็นอุทาหรณ์นะทุกคนเวลาที่แบบว่า เอ่ออันเนี้ยจริงๆมันมันรู้สึกมันดีขึ้นนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ว่าดีขึ้นมากนะเหมือนยาเหมือนมันเริ่มจะทำงานออกฤทธิ์หรือเปล่าคุณแม่ก็เลยมีอารมณ์ที่จะ มาอยากจะมาเล่าเนาะอยากจะแชร์ประสบการณ์นะทุกคนเนาะในจังหวะที่เออเรากำลังเป็นอยู่นะอยากให้ทุกคนแบบเห็นนะทุกคนเออเนี่ยค่ะหน้าคุณแม่มันจะเป็นอย่างเงี้ยเออตาแบบเป็นอย่างนี้เลยนะทุกคนแล้ว คือ อ่ะเดี๋ยวคุณแม่จะเริ่มเล่าแล้วกันว่าเอ่อ ไอ ตาคุณแม่เนี่ยไอปัญหาไซนัสเนี่ยก็คือที่เล่าไปเมื่อตะกี้นะคะว่า ว่าเกิดมาเนี่ยมันจะเข้าสู่เดือนที่สามแล้วแต่ว่าที่ตาอักเสบและตาแดงอย่างเงี้ยเอ่อเป็นตอนไหนนะคุณแม่จะบอกว่ามันเพิ่งเริ่มเป็นเมื่อวัน วันเอ่อวันอังคารที่ผ่านมานะทุกคนตอนแบบเย็นแล้วอะค่ะหลังเลิกงานแล้วอะเนาะ ค่ะก็ประมาณ ยังไม่ถึงอาทิตย์แล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตกิน กินน้ำนี้ก่อนละกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ร้อนเนาะทุกคนค่ะ พอดีเพิ่งแปรงฟันมาแล้วมัน รสชาติมันแบบ มันจะ แปลกๆอะเนาะ มันจะไม่ได้รสชาติที่แบบแท้จริงของน้ำไอ้มะนาวน้ำผึ้งนะคะ ขออนุญาตเก็บน้ำร้อนตามอีกนิดนึง อ่าโอเค เสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวพอทำคลิปนี้เสร็จคุณแม่จะ steam นี้แล้วกันนะคะคลิปนี้อาจจะได้ตัดต่อหรือไม่ตัดต่อยังไม่แน่ใจเนาะทุกคนนะคะก็ต้องเดี๋ยวมาดูกันอีกทีเนาะหลังจากที่อัดเสร็จนะคะจริงๆคุณแม่ไม่ค่อยอยากตัดเนาะอยากจะแบบเล่าไปแบบ มันอาจจะยาวนิดนึงแต่มันคือแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะอยากให้ทุกคนได้แบบแบบเป็นความรู้เพื่อที่จะได้ protection ตัวเองอะเนาะทุกคน เดี๋ยวคุณแม่ก็จะใส่ วิกนะคะ เนี่ยจริงๆคุณแม่มียาที่จะสเปรย์เข้าไปใน ไซนัสนะคะอันนี้คือรอบที่สามแล้วนะหลังจากที่ตัวครีมเนาะ เอ่อเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเพิ่งไปหาหมอ